สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องสระในภาษาไทยและวรรณยุกต์ค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังจ๊ะถ้าพร้อมแล้วไปเลยจ้า สระในภาษาไทยแบ่งออกเป็นรูปสระและเสียงสระ รูปสระในภาษาไทยมี 21 รูป เสียงสระในภาษาไทยแบ่งเป็น 2 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. เสียงสระเดี่ยว 2. เสียงสระผสมค่ะ 1. เสียงสระเดี่ยว สระเดี่ยวคือ สระที่ออกเสียงโดยอวัยวะในช่องปาก อยู่ในตำแหน่งเดียวตลอด มี 18 หน่วยเสียงดังนี้จ้า ได้แก่ สระอะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ และสระเออค่ะ ซึ่งถ้านักเรียนออกเสียงตามจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราออกเสียงสระเดี่ยวนั้น เราจะเปล่งเสียงออกมาตำแหน่งเดียว หรือเสียงเดียวเท่านั้น เช่น สระอะ เราก็จะเปล่งเสียงอะออกมาเสียงเดียว เห็นไหมคะ ปากของเราไม่ได้ขยับไปทางไหนอีกเลย สระอา ก็เปล่งเสียงอาออกมา ไม่ได้ใช้อวัยวะในตำแหน่งอื่นออกเสียง ออกเสียงแค่อาเสียงเดียว นักเรียนลองออกเสียงสระเดี่ยวตามคุณครูพร้อมกันอีกรอบนะคะ จากที่ได้ออกเสียงไปนักเรียนสังเกตไหมคะว่า สระบางตัวเราจะออกเสียงสั้น แต่สระบางตัวเราจะออกเสียงยาว เช่นอะเราออกเสียงสั้น อาเราออกเสียงยาว ซึ่งเราสามารถแบ่งได้ดังนี้ค่ะ สระเดี่ยวเสียงสั้นมี 9 สระดังนี้ สระอะ อิ อึ อุ เอะ แอะ โอ อ และสระเอะค่ะ ต่อไปเราก็มาดูสระเดี่ยวเสียงยาวกันเลยนะจ๊ะ สระเดี่ยวเสียงยาวมี 9 สระดังนี้ค่ะ สระอา อี อือ อู เอ แอ โอ อ และสระเอนะคะนักเรียน เสียงสระประสม คือ สระที่ออกเสียงโดยใช้อวัยวะภายในปากออกเสียงรวมกัน หรือเป็นการนำเสียงสระเดี่ยวสองเสียงมารวมกันนั่นเองค่ะ จะทำให้เกิดเป็นเสียงสระผสม ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 3 เสียงดังนี้นะคะ มีดังนี้ค่ะ สระเอีย สระเอือ สระอัว สระเอียจะเป็นการออกเสียงสระเดี่ยวก็คือเสียงสระอีและเสียงสระอาผสมกันนะคะ นักเรียนลองออกเสียงสระอีและสระอาผสมกันดูสิคะ ว่าเราจะได้เสียงสระเอียหรือเปล่า เห็นไหมคะนักเรียนว่าเราจะได้เป็นเสียงสระเอีย ต่อไปสระเอือจะเป็นการออกเสียงสระอือผสมกันกับสระอานะคะ เห็นไหมคะว่าจะออกเป็นเสียงสระเอือค่ะ ต่อไปเสียงสระอัวก็จะเป็นการออกเสียงสระเดี่ยวผสมกัน นั่นก็คือเสียงสระอูผสมกับสระอาค่ะ ก็จะได้เสียงสระผสมเป็นสระอัวนั่นเองนะคะ และเด็กๆอาจจะเคยท่องมาตั้งแต่อนุบาลว่าเอียเอีย เอือเอือ อัวอัวใช่ไหมคะ เด็กๆอาจสงสัยว่าแล้วทำไมคุณครูไม่เอาเสียงสระเอีย สระเอือ สระอัวมารวมในสระผสมด้วย เพราะว่าปัจจุบันเราไม่ได้นับเสียงสระเอีย สระเอือ สระอัว เพราะเป็นเสียงสระในภาษาไทยที่ไม่ค่อยนิยมใช้ค่ะ ดังนั้นสระในภาษาไทยจึงมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 21 เสียงนั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยสระเดี่ยว 18 เสียง บวกกับสระผสมอีก 3 เสียง รวมกันเป็น 21 เสียงนั่นเองนะคะ สระเกินนะคะ คือสระที่มีเสียงพยัญชนะปนอยู่ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 8 เสียงดังนี้ค่ะ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวรรณยุกต์ไทยค่ะ วรรณยุกต์ไทยคือเครื่องหมายที่เขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นของคำทำให้เกิดเสียงสูง เสียงต่ำ และทำให้คำมีความหมายแตกต่างกันนั่นเองนะคะ วรรณยุกต์นะคะก็จะมีรูปวรรณยุกต์ทั้งหมด 4 รูป และมีเสียงวรรณยุกต์ทั้งหมด 5 เสียงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาทำความรู้จักรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์กันค่ะ เสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอกเขียนแทนรูปไม้เอก เสียงโทจะเขียนแทนรูปไม้โท เสียงตรีจะเขียนแทนรูปไม้ตรี และเสียงจัตวาจะเขียนแทนรูปไม้จัตวานะคะนักเรียน เอาละค่ะจำกันได้แล้วใช่ไหมคะว่าวรรณยุกต์ไทยมีกี่รูปและมีกี่เสียงค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะนักเรียน วรรณยุกต์ไทยจะมีรูปวรรณยุกต์ทั้งหมด 4 รูป และเสียงวรรณยุกต์ 5 เสียงนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน บทเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนอ่านหนังสือบ่อยๆสำหรับการบ้านวิชาภาษาไทยในวันนี้คือแบบฝึกทักษะภาษาไทยหน้าที่ 6 ข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบบทเรียนวิชาภาษาไทยไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ